พี่ขวัญ พี่ขวัญอยู่ไหนจ๊ะโอ้ยเย้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะตังอยู่กับท้องทุ่งนาสีเขียวแบบนี้ โอ้ยสดชื่นนะคะตอนนี้วันนี้ต้องพามาที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาตามหาผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะกับ HB-101 ค่ะ กับผู้ใช้จริงของเราที่จะได้ท้องทุ่งนาสีเขียวแบบนี้ เราไปตามหาเจ้าของที่นา แห่งนี้กันดีกว่านะคะ ตามมาเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนฮัลโหล เจ้าของที่นาอยู่ไหนจ๊ะ ได้ยินไหมเอ่ย ตามมาเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ก็อยู่กับสองสาวสวยเลยที่เป็นเจ้าของที่นาแปลงนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าที่นาแปลงนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาแถวนี้ต้องถามแน่นอนนะคะว่าที่นาแปลงนี้เป็นของใครเรามารู้จักเจ้าของกันดีกว่า ไม่ทราบว่าชื่อคุณป้าอะไรคะ
สวัสดิ์
คุณป้าสวัสดิ์แล้วทางด้านนี้
ชื่อนางนุชจ้ะ
คุณป้านุชกับคุณป้าสวัสดิ์วันนี้นะคะจะมาบอกนะคะกับสิ่งดีๆ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ HB จริงนะคะกับที่นาแปลงนี้เลยถามป้าสวัสดิ์นิดนึงรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามาจากที่ไหนคะ
หลานชายในสุนทร
หลานชายนะคะ
อ่า
น้าสุนทรนะคะซึ่งน้าสุนทรเนี่ยที่เราเคยไปสัมภาษณ์มานะคะก่อนหน้านี้เองเคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาก่อนก็ได้การแนะนำมาจากน้าสุนทร
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยแปลงข้าวเป็นยังไงบ้าง
ข้าวก็ไม่สวยถึงนี้
ไม่สวยขนาดนี้ได้ผลผลิตเยอะไหมคะ
รุ่นก่อนๆไม่เยอะเหมือนที่ใช้
เมื่อก่อนได้ไปทั้งหมดกี่เกวียนคะทั้งหมดนาทั้งหมดนี้
ที่เกี่ยวรุ่นแล้วรุ่นที่
ใช่รุ่นก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
รุ่นก่อนได้18 เกวียน
แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปุ๊บ
27
27 เกวียนจาก18 เกวียนได้27 เกวียนโอ้โหสุดยอดมาถามป้านุชบ้างดีกว่ารู้จักแล้วใช้แล้วก่อนใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนใช้ก็ข้าวก็เหลือง
เหลือง
แล้วก็มีเพี้ยเกาะ
อุ้ยเพี้ย นี่มันเป็นปัญหามากๆเลยอ่ะพอรู้จักแล้วใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว
100% เลย
100% เลย
ข้าวก็แตกกอดี
แต่กอดีแล้วข้าว
จ้ะแล้วข้าวเขียว
เขียวใช่ไหมคะเมื่อก่อนที่ป้านุชเนี่ยไม่ได้ใช้ได้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ผลก็8 เกวียน
8 เกวียนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็จะเอา15 เกวียน
โอ้โหเอา15 เกวียนคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะจากการใช้ผลิตภัณฑ์ HB-101 แน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะกับการทำนาเนี่ยต้องมีปัญหาแน่นอนเลยอย่างที่ป้าทั้งสองท่านได้บอกไปว่าเจอปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแล้วก็เจอปัญหาในเรื่องของการทำข้าวเนี่ยยากมากเนื่องจากหน้าดินตอนนี้อยากทราบว่าดินกับแมลงเนี่ยหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปเป็นยังไงบ้างคะ
เบาเยอะลดต้นทุนเยอะ
เบาเยอะแล้วต้องลดต้นทุนยังไงเดี๋ยวช่วยป้าสวัสดิ์ช่วยเล่านิดนึง
ลดต้นทุนอย่างเคยใส่ยาเยอะๆเราก็ใส่น้อยลง
ค่ะ ยาฆ่าแมลง
เล็กน้อยเล็กน้อย
ได้ใช้ไหมเล็กน้อยเล็กน้อยมากแล้วส่วนของทางป้านุชล่ะคะ
ของป้านุชยังไม่ได้ใส่ยาเลยยังไม่ได้ใส่ยาและใส่ปุ๋ยไป4
เพราะว่า
ลูก
ใส่ปุ๋ยไป4 ลูก
จ้ะ
จากเมื่อก่อน
ใส่ไป6 ลูกแต่12 ไร่
โอ้โห12 ไร่ใส่ไป6 ลูกตอนนี้ใส่ไปแค่4 เอง
แค่ 4 ลูก
รวมถึงการฉีด HB-101 ไปด้วย การใช้ HD101 เนี่ยนะคะมันใช้ยังไงป้าที่ป้าใช้เนี่ยเริ่มจากการทำนาเลย
ก็ใช้ใส่ไอ้อย่างตะไคร้หลังนึงใส่ซีซีเดียว
ซีซีเดียวเองไอ้น้ำใสๆเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ ใส่ซีซีเดียว
ค่ะแล้วก็ทำ
ใส่น้อยก่อน
น้อยก่อนแล้วก็ยังไงต่อคะ
ว่าเดี๋ยวก็อีรุ่นสองจะใส่เยอะจะใส่สัก2 ซีซี
ตอนนี้ที่นาของป้าฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
เพียงครั้งเดียว
ครั้งเดียวเห็นผลเลย
ต้นเขียว
ต้นเขียวมาก
จ้ะต้นเขียว
ตอนนี้ของป้าต้นเขียวมากแล้วทางของป้าสวัสดิ์ตอนนี้ที่นาที่เห็นอยู่นี่ตอนนี้ใช้ยังไงคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เนี่ยใช้ผสมยาเพี้ยมั่งเมื่อวานที่เขาฉีดนะ
ค่ะ
ยาเพี้ยมั่ง ลดต้นทุนเชื้อรา
ลดต้นทุนเชื้อรา
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนโอ้โหลดต้นทุนไปเลยค่ะและที่สำคัญป้าบอกว่าเคล็ดลับบอกว่าพิเศษสุดๆที่ป้าประทับใจคือคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบอกป้าว่ายังไงนะคะ
ที่ไม่ได้ใส่ ถามว่าใช้ยาอะไร
ใช้ยาอะไรป้าก็เลยตอบเลยว่าไอ้ขวดนี้แหละเนี่ยแหละนะคะ HB-101 ป้าก็บอกว่าแนะนำไปเลยใช่ไหม
เขาถามว่ามันไม่เขียว ข้าวดีทำไมถึงเขียวเขาบอก
ข้าวทำไมไม่เมื่อก่อนข้าวไม่เขียวแต่ตอนนี้ข้าวเขียวแล้ว
ที่แปลงใกล้เคียงนั้นเขาเป็นอย่างเชื้อราเขาว่าใช้ยาอะไร
อ๋อ คุณผู้ชมคะแปลงใกล้เคียงที่อยู่แถวๆนี้เป็นเชื้อรากันหมดเลย
เขาว่าแปลงนี้ทำไมถึงไม่เป็นแต่เขา
ทำไมแปลงเราถึงไม่เป็น ดูเลยค่ะความแตกต่างคุณผู้ชมนะคะใช้ HB-101 นะจากแปลงข้างๆเป็นเชื้อราแล้วของเราอยู่ตรงนี้ไม่เป็นที่สำคัญไม่ติดเชื้อด้วยนะคะของป้าก็เช่นกันใช่ไหมคะแน่นอนเลยค่ะว่าใช้ HB-101 นะคะนอกจากจะได้เคล็ดลับในการวิธีขั้นตอนการใช้ที่ป้าเคยแปลงนี้เนี่ยฉีดไป2 ครั้งลดต้นทุนไปเยอะมากอย่างที่ป้าได้บอกแล้วก็แปลงของป้าเองฉีดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวไม่ได้ใส่อะไรเลยยัง
ก็เพิ่งใช้กันนี่แหละ
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
<laughs>
เห็นผลเลยโ
กำลัง
ใส่ปุ๋ย
ห
ติดต่อใครถามเขาก็ติดต่อไง
ไป4 ลูกทำไมได้ตั้ง 6ลูกนู่น
เชื่อไหมคะป้า
เชื่อ
เชื่อไหมคะป้า
เชื่อสิ
HB-101 ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณป้าสวัสดิ์นะคะ แล้วก็ป้านุชมาก ๆ เลยที่มาแชร์ประสบการณ์จากการใช้จริงของ HB-101 แต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมป้าสวัสดิ์ของเรานะคะ จะเรียกขวัญข้าวให้ฟัง โอ้โห ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ วันนี้ก่อนที่จะจากกันไปเราจะมาเรียกขวัญข้าวนะคะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีแล้วจะต้องมาเรียกขวัญข้าวกันหน่อยอยากให้ข้าวสวยข้าวงามผลผลิตดี ปีนี้นะคะ ป้ารวยรวยแน่นอ
จ้ารวยรวยขอให้รวยขอให้รวย <laughs>
นอ่ะโอเคค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเรียกขวัญข้าวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวป้านุชลำไปพร้อมหนูเลย
ฮะ
เชิญเลยค่ะป้าสวัสดิ์เรียกยังไงคะ
ป้าจะเรียกยังไงขวัญเอ้ยขวัญมาแม่มาไหลมาเทมามาอยู่กับลูกกับเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าต้นละหม้อกอละเปียนนะไหลมาเทมาแม่มาขวัญเอ้ยขวัญมาแม่มาแม่ประจบแม่
โอ้โห โอ้ ไหลมาเทมา โอ้โห ขวัญเอ้ยขวัญมา สุดยอด
กับลูกกับเต้านะ